ขอให้ปู่ให้ถูกแล้วจะมา
ครับผม
เอาอีหลีเด้อปูอยู่นี่เป็นปูจริงจริงจริงใจน้ำเฮาเด้อ
ขึ้นมาก็จริงคือกัน
เอาไว้จะซื้อมาฝาก
เดี๋ยวใจเย็นเขียนก่อนต้องเขียนต้องซื้อเยอะ จะซื้อตัวเดียวได้ไงต้องซื้ออย่างอื่นด้วย
เจี๊ยบ165กำลังขอพรครับ
ตัวด้วยเงี้ย
ขอพรปู่ชีปะขาวเนาะ
เขียนไป ถ้าจะซื้อก็ต้องเขียนกันไปเลยเป็นล่ำเป็นสันไปเลย10 ตัว5 ตัวไปเลย
สาธุมาตรงจะล่าซ่านล่ะ
มันต้องเขียนเป็นล่ำเป็นสันไปเลย
บ่ค่อยมากเอา
เอาปากกาโอ้ไม่ได้เอานั่นมา
ปากกาสมุด
ซื้อตัวละจักบาทดีละ10 บาท5 บาท
ที่เท่าไรก็ได้ตัวละบาท
ก็ได้ตัวละบาทเขาก็จ่ายหา90 บาทพุ่นเนาะ
ครับ
เขาเขียนบนระยะอื่นเขาบ่ได้ซื้อมา
เอาด้านล่างมาเป็นเลยก็ด้านล่างที่มันเขียน เขาเขียนไปที่ไหน
ไม่รู้ผมไม่รู้ว่าบ้านเจ้าอยู่ไหนเดี๋ยวเกิดถูกเจ้าไม่ให้ผมทำไง
หายแวบ
ย่าแม่บ้านบุญมี
ไปถามรถเบิดบ้านคนจักเบิด
ไม่ ไม่ให้ตะปื๊ดลงทุนถ้าจะลงทุนให้ตะปื๊ดให้ตะปื๊ดเป็นเลขอย่างเดียวค่ะ
เออ
โอเคไหมคะ
เดี๋ยวจัดให้เอง
เดี๋ยวผมจะเอาเงินสดจ่ายไปเลย
นี่แม่ยกระบาด
เขียนให้หน่อยค่ะ
ก็ต้องใส่คอยกเนี่ย
ไม่ต้องใช้พ่อยกแม่ยกจะซื้อให้
พ่อตาปึ๊ดเจอของจริงแล้ว
ตะปื๊ดไม่ต้องมาลงทุนเลยฉันลงทุน
ไม่รู้ว่าล้านจะเก่งหรือใครจะเก่ง
เป็นไฟ
รู้หรือเปล่าว่าใครเป็นใคร
ขอญาติโยมจงตั้งใจรับพร อภิวาทนาสีริ
เจ้าเดี๋ยวไปพูดอะไร
จังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมา วัฏทันติอายุวันโนสุขังพลัง
เสียงความผมที่ฉันเรียนหยวด
เขย่าเซียมซีขอปูด้วย
ไม่ใช่ดอกสวน
เซียมซีให้ FC เลยค่ะ
สวนบ้านไปใส่ดอกสวนหน่อยหันสวน
เขย่าเซียมซีขอปูหน่อย
วันนี้วันที่เท่าไรแล้ว
22ค่ะ
22แล้วปูเอ้ยโปรดท้าย FC ผู้มาติดตามนี่ต้องเด้อปู
ย่านี่ยินเลี้ยงกล้วยกับเบิ่งตอนรายการจอนี่ล่ะ FC พันรวยเพิ่นว่า
ว่าเฮ็ดหยังกดอะไรจะแซ่ให้ FC อยู่ FC แล้วสิรวยแล้ว กดไลค์กดแชร์อยู่นั่นแหละ
ผู้จัก
มาลุ้นเจี๊ยบเจี๊ยบสิได้ตัวใด
ครับผม ปูเพิ่นจะเมตตาตัวเนาะ เป็นแนวทางด้วยครับ
บ่เขาบ่ได้
มาแล้วมาสูง โอ้โหเลขอะไรล่ะบัดนี้
อะไรล่ะ
เป็นไง
16
ดูสิท่านผู้ชม
16ครับแม่นอยู่บ่
แม่นบ่
นี่เลขก็เป็นพวกพันๆกันอยู่ยังซั่น
6ลูกบ่
16
ตัวไหน
ด้านนี้
โอ้
ดูสิคะ
เดี๋ยวเด้อ
บุญพา ด้วย
เป็นเลขไทยบ่ครับ
เดี๋ยวเด้อว่างไว้นี่ก่อน
ว่างไว้ก่อน
โอ้นี่เด้นี่เด้นี่เด้
อะไร
16 16เป็นเลขไทยนะครับ16ครับ โชคมันมัน
โชคมันๆค่ะวันนี้
ครับ16นะครับ16ครับ
สองตัวเนาะสองตัวเนาะ
16ค่ะ สาธุสาธุสาธุค่ะ
600 10โลนะ มันนี่มันน้อยละ40 บาทน้อยละ60ไอ้ ตัวละ60 บาทอ่ะมันสามน้อย
โอ้
สามน้อยตัวละ60 บาท
โอ้ซื้อสามรอบ
ได้16แล้วครับเด้อ
สามรอบแปลว่าอะไรเจ้าเข้าใจไหมเนี่ยเล่นเป็นไหม
เสียง14ขอพรปู่ชีปะขาวครับ
เจ้าเล่นเป็นมั้ยล่ะ
เป็น
ยังซื้อทั้งสามน้อยนั่นแล้ว
ครับ
เพิ่นเอาเบิดทั้งสามรอบเลย
สามน้อยแล้วเขาเรียกสามน้อยไม่ใช่เรียกสามรอบสามรอบนั้นมันเป็นไอ้สามรอบนั้นหนัง นั่นหนังฉายสามรอบ
เนี่ยครับ
สามพัน
ปูอาจจะ
รอบแรกบ่ถึงเอารอบส
ก่อนหนาเนาะครับเนาะ
รอบสอง
ตัวเดียวนั่นแหละได้สามน้อย
เสียงไว้ค่ะ
เสียงศกเสียงลาบ
เจ้าเล่นเป็นมั้ยล่ะจะนับเงินถูกป่ะ
นะครับเด้อ 16ครับ ตัวเดียวโปโลครับแค่นแค่น
16เจ้าค่ะ
ตัวเดียวแค่นแค่นครับ
ตัวเดียว
16เด้
16ครับ ขอพรปูแล้ว ปูยัดเยียดให้แล้วนี่ ปูยัดเยียดให้แล้ว ไป
อันนี้บ้านมันมีบ้าน เมืองท้ายอยู่หนองหานบ้านหนอง
รอบละ200อ่ะ
บ่แม่อยู่บ้านมันมี
รอบนึงอ่ะ200
อยู่ทาง
น้อยเดียวเนี่ย200 บาท
นั่นนะทางมันสั่ง
แล้วก็พอไปอีกน้อย
โอ้เขามาแต่เช้าเลย
ขี่มอเตอร์ไซค์มา
ค่ะนี่ก็เป็น คุณทนิดาเขียวเพชรเนาะค่ะเนาะ300 บาทค่ะ คุณเม่น จันทร500 บาท คุณบุญทันขันตีวง500 บาทค่ะ รับน้ำดื่มเนาะค่ะเนาะคุณแต๋วนายนาค่ะ นี่แอดมินจะให้มหาเฮงถวาย ปูเนาะค่ะเนาะ รับพรน้ำกันค่ะท่านผู้ชม
ครับผมผู้ใด อยากร่วมบุญร่วมสร้างศาลานำอาจารย์ก็ทักแชท add ไลน์เข้ามาได้ครับ ผู้ใดอยากมีจุดประสงค์อหยัง หรือว่า อยากร่วมสร้างศาลา กับอาจารย์อยากได้เหรียญปู่ชีปะขาว ก็ทักแชท add ไลน์เข้ามาได้ครับ
เยี่ยมไหม พอได้ค่าน้ำมันรถเลยเดี๋ยวจะเบิกใหม่
แอดมินก็ ทยอยมาให้เรื่อยๆนะครับเนาะ อาจจะมาบ่พร้อมกันครับ เพราะว่า ความสะดวกแล้วครับ ครับผมมื้อนี้ก็มา นิดๆน้อยๆ
รับพรนี่ค่ะเหรียญปู่ชีปะขาว
ครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญนะครับเนาะ ทุกเหรียญมีบาร์โค้ดด้วยครับเด้อทุกเหรียญ บ่ต้องถามหาว่าของปลอมนะครับ เด้อของแท้ตลอดครับ มีรุ่นเดียวครับ มีบาร์โค้ดครับดอกของทุกเหรียญครับ เอา ผู้ใดอยากได้ สนใจครับ ขอพรขอบารมี ก็เชิญได้ครับเด้อ เงินก็ที่ร่วมสร้างศาลานำอาจารย์นะครับ เพราะว่าเหรียญก็มาจากอาจารย์ครับ ครับผม ตามนี้นะครับเด้อเหรียญปู่ชีปะขาวครับรุ่นแรกครับ ทุกเหรียญมีบาร์โค้ดครับ อ๋อครับผม
พ่อถวาย
แค่เดือนนี้มันไม่กิน
ผมมาถวายอาจารย์นะครับเด้อ
สาธุสาธุสาธุค่ะ
โอ้สาธุสาธุสาธุ ญาติโยม ที่มี น้ำคิดน้ำใจมีศรัทธา ใส่ท่านในการที่จะมาร่วมสร้างร่วมแปลง ศาลาปฏิบัติธรรมกับอาจารย์หรือว่าสันกะหัว หัววัดหัวว่า ซึ่งตอนนี้ก็ได้มาอยู่ใหม่ ได้มาอยู่ในสถานที่ใหม่อันศักดิ์สิทธิ์นี้ มีภูมิที่ดี ก็เพียงพอในการที่จะให้ญาติโยมทั้งหลาย ได้มีโอกาส ในการที่จะร่วมบารมีนำกัน ร่วมโชคร่วมชัยร่วมลาภอันเป็นสวรรค์ จากปู่ชีปะขาวแน่ ปู่อัน กุดแฮแน่ปู่กาแน่ ปู่ยังอีกคนนึงคือปู่เฮาปู่ใหญ่ปู่วิบูลย์ปู่โชติ นั่นในสิ่งนั้นนั่นของเฮาฮะ
ปูผมยาว
ปู่ผมยาว
ปู่ผมยาว
โอ้อาจารย์เพิ่งมาอยู่ได้3 มื้อ หัวปูเอียงเนี่ย กันมานั่งกันซบลบอยู่ เพิ่นนั่งคุยกันดีดีต่อใจเขาได้นั่งคุยกันดีครับ เอาเขาสิได้โชคได้ใช่ดอกหลายพลังเขาได้แห่งของเฮามันก็สิแห่งสิดีละมั่ง
ครับผม
กับสิเร็วๆนี่ล่ะทางนั้นก็สิได้ผ่านทางมหาเฮงเฮาทางเกียบชาแนลเฮานี่ละ
ครับผม
เด้ออ่ะรับพร ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังชิปเมวะสมิสตุสพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะธามานิโชติรโส ยะธา อภิวาทนาสีริสนิจังพุทธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลังเอาสาธุสาธุขอให้ญาติโยมทั้งหลาย มีสุขภาพแข็งแรงร่างกายสมบูรณ์ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเด้อสิ่งใดที่บ่ดับบ่ดีกับเอาออกเอาออกสิ่งใดดีเงินที่ใดงามก็เอาเขาเด้อ ขอให้พวกท่านมีโชคมีลาภตามที่สมประสงค์เด้อสา ธุสาธุสาธุ
เฟซอาจารย์อิหยังก่อนครับว่าคน
เฟซของอาจารย์กับ อุทัยใจดี
โอ้คนหาหลายๆครับ
กับอุทัยใจเสือมีสองอัน
โอ้ มีสองอัน
แมนมีสอง
ครับผม FC เพิ่นค้นหากันละนาวเลย
หมู่บ้านนี่
อ๋อ
เออบ่เห็น
อุทัยใจดีกับอุทัยใจเสือเป้าเขามาไอ้สันมันสิเต็ม5,000ก้อน
โอ้ อุทัยใจดีกับอุทัยใจเสือ
อุทัยใจดีสิเป็นลูก เมมศพเมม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 สลา
โอ้ครับ ครับโอ้
ครับใจเสือที่เป็นรูป ปูชีพขาว
โอ้ครับผม
ใจเสือปู่ชีปะขาวค่ะท่าน
เออเอาตามนั้นเนาะครับเนาะผู้ใดอยาก
เดี๋ยวคนไป
ซองเพิ่นกะ เขามาซองแล้วก็มาร่วมบุญร่วมหยังกับเพิ่นน่ะเนาะครับเนาะ
ใส่ถุงไว้
เพราะว่า
ในไล่ถ้าไล่ก็สิเป็น ถ้าไล่สิเป็น
เวลาเขาจะใส่
096
ครับผม
042
096 042
1176
1176
ว่าหรือก็ได้
ครับผม แอดมินก็ยังหาบ่พอคือกันไล่เออจักอยู่ไส
โทรเข้ามาปุ๊บก็มันสิขึ้นไล่เลย
ครับผม
ค่ะ
เอา
พอดีแล้วคน
มีเด้อเจลล้างมือ
ถ้าพอท่านไล่มันสิได้เยอะกว่า
ค่ะ
ครับผม
ถ้าว่าในเฟซมันสิได้แค่5,000ก็หมดแล้วก็รับบ่ได้
ทางอื่นทางไกลมาบ่ฮอดไปบ่ถึงก็ทักแชท add ไลน์มาหาอาจารย์เพิ่นก็ได้ครับหรือว่า
ใส่
ผ่าน
ใส่ของก็ได้
ช่องแอดมินก็ได้
ใส่ก็ได้จะบูชาเหรียญก็ได้นะครับเหรียญปูชีปะขาวรับรอง
ครับ ตามนั้นนะครับเด้อ
หยอดพี่ก็ได้
หยอดได้
รับโชคได้นั่นก็รอแป๊บนึงก็รอจากนี่แหละ
นี่ ให้ใส่พร้อม
ทั้งสองท่านนี่
ครับผม เอาครับ
มีพรมีไส้มีหยัง ถ้าเท่าหยอดเหรียญก็ได้
ที่รอดูพระอาจารย์
ได้เมดนี่นะมึงนี่
นี่ก็มีทอน
ครับเตลี
ครับผมมันเสียบ165จับเชียงเซียมซี่เนาะครับอยู่ หนาปูชีปะขาวครับ วัดกุดแฮครับ ได้หมายเลข16ครับ มาเบิ่งไปน้ำกันได้ครับเด้อ16กับความหมายก็ ดีครับ แล้วก็มีเลขความครับ เลขยังนอกบานเนี่ย
เลขอะไรคะ
ครับผมมาพิจารณาเบิ่งกันนำกันเด้อครับเด้อ คล้ายๆเลข0คือว่าเลข1คือว่าเลข9กลับหัวกลับหางนี่ครับ บ่แน่เด้ครับ เคยมาขอพรขอบารมีปู่เพิ่นให้ อยู่ด้วยครับงวดนั้นก็ได้ ดีครับดีครับผู้ใดอยากตามก็ตามนะครับ
ใครอยากตามก็ตามค่ะเจี๊ยบ165 Channel ค่ะ
ครับผม เอา เป็นเลข 19 บ่
เออเนาะ
019 จังซี่นะ ที่เลขอยู่ใบที่ 16 นี่นะครับเนาะ อาจจะเป็น 019 หรืออาจจะเป็น 69 อาจจะมาได้นะครับเด้อ แปลเอาครับ เป็นปริศนาครับ ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาเด้อครับเด้อ